เช้านี้นะคะเรามา เดินเล่นที่โอโดริปาร์คค่ะ สวนโอโดริ แล้วก็กะว่าเดี๋ยวจะ เดินเล่นแล้วก็ช้อปปิ้งแถวๆนี้เลยเป็น stop เดียวไป นี่ เรามาดู อันนี้เขาอะไรนะเขาเรียกอะไรเสาสัญญาณเหรอ ทรงคล้ายๆหอไอเฟลเลย
ตอนนี้เราอยู่สวนโอโดริค่ะ เดินเล่นกัน
อ๋อ มา
ผมถือโอกาสนี้บอก ครอบครัวเลยครับ
บอกประดาบอกประดาอากูด้าสร้างย้าย
มันก็ไม่ได้ตอนแรก
ว่ามันสับว่าอะไร
ว่ามันเราแวะตรงไหนก็เห็น แม่แม่ลองแม่ลองดูคลิปของแม่ดูว่า
ฉันเอาไดโซ
เมื่อกี้อันนี้มันมีแค่ใบเดียว เราก็เลยถามเขาว่ามันมีสาขาอื่นอีกไหม อันนี้แอมอยู่ที่ริโมวานะคะ เขาบอกว่าทาง Hokkaido เนี่ยมีที่ Sapporo ริโมวาที่นี่ที่เดียว ก็เราก็เลยไม่มีทางเลือก ก็เดี๋ยวดูว่าที่นี่เรา มีอันไหนเหลือแล้วเราชอบ ก็ ถ้าชอบก็จัดไปเลยค่ะ ราคาถูกกว่าที่ไทยค่ะ อันนี้แอมดูไพลอตอยู่ รุ่นนี้ ซึ่งมีใบเดียว ไม่มีใบใหม่ แล้วเขาก็ไม่ได้โชว์ด้วย นี่จะเป็นแบบอลูมิเนียม แล้วก็เป็นสายหนังสีน้ำตาล ได้แล้วค่ะ
อันนี้ของคุณแม่ค่ะ
ของคุณแม่ค่ะ
มั่วแล้วของคุณแม่ค่ะ
ของคุณแม่ค่ะ เสร็จจากริโมว่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหลุยกันอีกสักหน่อยค่ะ ไปเมื่อกี้เข้าไปดูโรเล็กมาก็ ราคาพอๆกันกับที่ไทย โอเค เดี๋ยวเราไปดูหลุยส์วิตตองกันค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆเลย เลี้ยวขวามาก็เจอเลย โอ้มันไบเลนพวกเรา คุณแม่เลือกอันนี้ค่ะ ปึ้ง อุ้ยมีตอง ได้เลยค่ะออกมาจาก หลุยส์วิตตองแล้วไปฝนตก ออกมาจากหลุยแล้วค่ะ ไปค่ะแค่ได้คุณแม่ได้ของคุณแม่ของคุณอี
ทำแท็กเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอเข้าห้องน้ำ นี่เรามาหาที่แท็ก ทำไมมันขึ้นชั้นเจ็ดอะ กินกินกันอยู่ตรงนี้จ้ะ
ตามล่าหา Human Made ค่ะ ไม่รู้จะเจอไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีของไหม ไป เดี๋ยวไปดูกัน นี่เราเดินมาถึงย่านช้อปปิ้งแล้วค่ะ นี่ที่เราเห็นมา ที่คนช้อปปิ้ง ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้ง หุยผู้คนเริ่มแบบว่าคึกคักนะ พลุกพล่านดูอีอีรถเต็มเลย ไฟฟ้าเต็มเลย Human Made ของอีค่ะ ไม่ต้องหลบค่ะอี Mission complete ค่ะ กลับบ้านได้ เรากำลังเข้ามาที่ห้างพาโคนะคะ เดี๋ยวว่าจะไปดูมูจิหน่อยค่ะ แล้วก็คงกลับแล้วเมื่อยแล้ว ว่าจะไปเดินดองกีไปเดินถนนช้อปปิ้งไม่ได้ไปเลย ช้อปปิ้งเสร็จออกมาคือ <laughs> ฟ้ามืดค่ะ เมื่อเช้าออกจากบ้านสิบโมง มีเวลาช้อปปิ้งแค่หกชั่วโมง ต้องกลับบ้านแล้ว เลี้ยวขวาเด้
ได้กินปูแล้วค่ะวันนี้
เวฟจะเวฟไง
มาชิมปูกันค่ะว่าเนื้อหวานตามคำล่ำลือไว้อีกแล้วพูดล่ำลือพูดไม่ถูกล่ำลือ
ไหนกินแล้วเอามา ปูเลิศจริงๆอันนี้ไม่ไม่เลิศ
เนื้อแน่นเนื้อแน่นหวาน อืม โอเค อืม
อะไรนะ
เขาบอกให้บีบมะนาวเลยไม่ได้บีบ
อร่อยไหม
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
จริงๆเดี๋ยวเจอกัน
เจอกันค่ะ
ผมแค่สนุกครับ
คืนแล้วนะครับอาริกาโตโกไซมัส โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขับรถไปส่งยายๆที่สนามบินแล้วเดี๋ยวเราจะเอารถไปคืนค่ะ ไป เอารถมาคืนที่เช่ารถเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะ ไปที่สนามบินกัน เขามีรถไปส่ง
กาบี้ทอดสดๆค่ะ อาริกาโตสมิเซ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ อร่อยมากกรอบๆร้อนๆเลยค่ะ
โอเค
เรากำลังจะไปบาย Hokkaido แล้วนะคะ หนึ่งแป๊บนึงค่ะอีกหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าโอเค
ไป เดี๋ยว
เรากำลังจะขับรถไปที่ฟูจิโนมิยะนะคะ แต่ว่าแวะมาทานข้าวที่ service area ก่อน เพราะกะว่าเดี๋ยวไปเช็คอินปุ๊บแล้วก็ เองเลย โอเค อิ่มแล้วค่ะ เตรียมตัวเดี๋ยวขับรถต่อค่ะ เดี๋ยวจะไปเช็คอินที่โรงแรมเลย แวะกินไอติมอีกนิดนึง
เอาพี่อาร์ตอยู่ตลอด
เรามาเอาไอติมคิทแคทกล้วยอีกอันหนึ่งค่ะนั่นนี่น่ากินมาก เดี๋ยวเราดูนะ ไอติมไม่เหมือนกัน เหมือนในรูปไหม ไม่เหมือนเอ็นไป อือหือ อาริกาโต กินมาได้ อุ้ยเราเจอ Fuji แล้ว
Fuji ยามค่ำคืน นี่ขนาดนี้เลยเหรอ
พูดไทยก่อนเลยเดี๋ยวไม่เห็น
เออเดี๋ยวไม่เห็น หนึ่งในสิบสองวัน
วันนี้รับไปแล้ว
หมดแล้ว นี่คือวันที่สิบสอง อืม